สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมา รีวิวล้างแอร์นะครับด้วยตัวเอง นะครับ ก็คือเราไม่ได้จ้างช่างนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสั่งน้ำยาโฟม กับน้ำยาตัวนี้จะเป็นล้างพัดลมแอร์นะครับ ก็คือสีฟ้าจะเป็นสำหรับล้างคอยล์เย็นนะครับ สีเขียวจะเป็นล้างพัดลมนะครับ ของยี่ห้อนอก้านะครับ อันนี้ก็ หาซื้อได้นะครับที่ไทยวัสดุ นะครับ ก็มีนะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อนะครับ สาม เอ็ม ก็มีนะครับ ตัว สาม เอ็ม ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะ มาลองใช้ของนอก้าดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานตัวนอก้านะครับ ตัวนี้เราต้องเขย่านะครับ เขย่าให้น้ำยามันประสานกันนะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราต้องใช้ถุงครอบนะครับ ตัวคอย ที่เราแกะมานะครับ ก็คือเวลาล้างมันจะได้ไม่โดนนะครับ ไม่โดนแผงเบาะ ของคอยนะครับ ครอบได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีฉีดกันนะครับ น้ำยาตัวนี้เราก็ฉีดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ประมาณเขาบอกว่า สิบห้าถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะครับ อ่า เราก็ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดให้โฟมมันกระจายอย่างนี้เลยครับ ครับ ฉีด นี่เราแบบล้างแบบบ้านๆเลยนะครับ มันจะหดเราก็เขย่า เขย่าให้น้ำยามันตีกันนะครับ เราฉีดไปเลยครับ นี่ผมล้างแบบบ้านๆมากเลยนะครับ ฉีดไปเลยครับ อ๋อ อ่า อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีฉีดพัดลมนะครับ นี่จะเป็นสีเขียวนะครับ น้ำยานะครับ สำหรับฉีดพัดลมโดยเฉพาะ วิธีฉีดเราก็ยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ฉ ฉีดอัดเข้าไปเลยครับ ทำให้มันเป็นฟองครับ ครับต้องค่อยๆฉีดนะครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราได้จน ฉีดจนหมดแล้วทิ้งไว้นะครับ สิบห้านาทีเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวก็จะ มาล้างนะครับ นี้เราก็จะใช้ตัว ที่ฉีดนะครับ แรงดันสูงนะครับ เราก็ปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมีสายยางเราก็ใช้สายยางนะครับ แต่ว่าผมอันนี้สะดวกตัวนี้นะครับ โอเคกว่านะครับ ผมก็ฉีดไปเลยนะครับ นะครับฉีดล้างไปเลยครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ ฉีดไปเลยครับ ระวังแผงเมนบอร์ดนะครับ ของแอร์นะครับจะอยู่ฝั่งขวาครับ คือจะหาพลาสติกคลุมไว้นะครับ ครับฉีดไปเลยครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ อืมผมลืมแจ้งนะครับ ว่าตัวนี้มันต้องใช้กระบอกฉีดน้ำอย่างเงี้ยครับ สองรอบนะครับ ฉีดถึงจะสะอาดนะครับ ครับเราก็ใช้สองรอบเพื่อที่จะฉีดนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็คือล้างเรียบร้อยนะครับ คือล้างน้ำสองรอบนะครับ จะให้ดูนะครับ ซูมนะครับ พัดลมเรา ขนาดว่าได้ล้างสองรอบนะครับ ยังมีคราบดำๆติดอยู่นะครับ อันนี้ก็คือล้างเบื้องต้นนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือแนะนำเอาตัวสายยางฉีดนะครับ หัวแรงดันนะครับ น่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะอันนี้ใช้แค่กระบอกฉีดก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จตัวนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หรือว่ามีโบโวเป่าก็จะดี จะแห้งไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ อีก สามสิบ นาที เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบกับนะครับ ลองเปิดใช้งานนะครับ อุณหภูมิที่เปิดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ขนาดเปิดแค่ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังเย็นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ด้วยน้ำยาล้างนะครับ ที่เราใช้ล้างนะครับ นี่มันก็จะดีกว่าล้างน้ำเปล่าธรรมดานะครับ เดี๋ยวยังไงใครสนใจก็ลองสั่งมาใช้ได้นะครับ ลองทดลองใช้งานดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ